วันนี้ผมได้พบกับมีดพับ ที่เป็นสุดยอดของสิ่งประดิษฐ์ของมวลมนุษยชาติ มันมีขนาดไม่เล็กจนเกินไป มีใบสีดำ มีระบบการล็อกที่ดี มีที่เปิดขวด ซึ่งคุณจะสามารถใช้ในการเปิดเบียร์ในวงเหล้าของคุณได้ มีคัตเตอร์ เล็กๆ เอาไว้ตัดเชือก หรือเอาไว้ตัดสาย belt ในคราวที่คุณซวยติดอยู่ในรถ และมีที่ทุบกระจกอยู่ด้านหลัง ถ้ารถคุณตกไปในน้ำ แล้วคุณออกมาไม่ได้ มีดตัวนี้อาจจะช่วยให้คุณหมดจากความชิบหายตรงนั้นไปได้ เอาตูดทุบกระจก แล้วพาร่างเล็กๆของคุณออกมา มันมีใบสีดำ สามารถเปิดปิดได้ ด้วยนิ้วโป้งข้างเดียว ไม่ว่าจะโป้งซ้ายโป้งขวา ก็สามารถเปิดใช้งานได้ เพราะมันออกแบบมาให้ใช้มือเดียวในการเปิด แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของคุณ ถ้าคุณจะใช้สองมือในการเปิด ก็ไม่ใช่ปัญหาของมัน ประกับที่จับเป็นพลาสติกชนิดหนึ่ง จับแล้วหนึบมือ เพราะว่าเขาขึ้นลายมาให้ มีคลิปเล็กๆ เอาไว้เหน็บพกติดกับกางเกง ถามว่าพกเหน็บเสื้อได้ไหม มันก็แล้วแต่คุณ เพราะมันเป็นมีดคุณ ถ้าคุณซื้อมันไปแล้ว คุณอยากจะพกตรงไหนมันก็เรื่องของคุณ มีดตัวนี้มีความคมมาให้ระดับโรงงาน สามารถหั่นตัดเฉือน ทำอะไรก็ได้ ที่ใช้คมของมันในการใช้ประโยชน์ และมีดเล่มนี้ไม่เป็นปัญหากับคุณภรรยาที่บ้าน เพราะราคามันไม่แพง สามารถสำแดงราคาจริงได้ ราคาต่ำ500 ราคาผมลงไว้ด้านล่างแล้ว ถ้าสงสัยหรือหาราคาอะไรไม่เจอ แอดผมใน Line Official เข้าไปตอบเข้าไปทักคุยกันในนั้น แล้วคนในนั้นใช่ผมหรือเปล่า คำตอบคือใช่ กูทำงานคนเดียว กูไม่มีเงินจ้างลูกจ้าง และในท้ายสุดนี้ ถ้าอยากได้มีดดีๆ สักเล่มหนึ่งเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ได้เอาไปพกอวดใคร SANRENMU ZB4 T21 เป็นคำตอบสุดท้ายให้ท่าน สวัสดีครับ